ให้ระบายน้ำได้ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ในอ่างสะเดาเท่าไหร่
ในอ่างสะเดาตอนนี้
ตอนนี้ 37%ครับ
37อ๋อได้เยอะ ได้ไหม
ถ้ามองด้านหลังนาตรงนี้ก็จะเป็นของอู่ตะเภาเลยที่
น้ำจากอ่างสะเดาเช่นกันครับ
เพราะว่าหลังนครมันต้องคิดเรื่องเอาน้ำจืดไปบริการที่นั่นผมเห็นท่านนายกท่านพูดว่าถ้าไม่ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนทั้งหมดแต่ว่ากรมชลต้องมาดูด้วย เครื่องจักรมีปัญหาไหม
ไม่มีครับเพราะว่าท่านอธิบดีก็สั่งการมาแล้วครับ
โอ้ยต่อสายครับ วันนี้ถือว่าเป็นการลง พื้นที่ ในการเตรียมการเรื่องการที่จะระบายน้ำในฤดูมรสุมที่จะมาถึงนี้เรียกว่าฤดูน้ำหลากที่จะมา ซึ่งทางภาคใต้ ตอนล่างเนี่ยช่วงเดือนกลางเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นฤดูมรสุมซึ่งปริมาณน้ำฝนก็จะมากกว่านะครับปกติแล้วก็เส้นทางระบายน้ำ หลักขณะนี้นอกจากคลองอุตภเปาก็ยังมีคลองตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9เนี่ยคือที่เรียกว่าคลองร.1เนี่ย เดิมเนี่ย เราสามารถระบายน้ำได้ 400 กว่าคิวต่อวินาที บัดนี้เนี่ยหลังจากเราเจอเหตุการณ์ปี 2553 เนี่ยปริมาณน้ำ มวลน้ำเนี่ยมีมากนะครับ ทำให้ต้อง ถ้าจะระบายน้ำ กว่าพันกว่าคิวเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าเมืองหาดใหญ่เนี่ยจึงเป็นที่มาที่มีการขยาย ความกว้างของคลองร.1นี้นะครับและเปลี่ยนเชฟจากตัว V เป็นตัว U เนี่ย แบบนี้โครงการก็เสร็จลุล่วงไปแล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะระบายน้ำได้ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งก็เรามีความมั่นใจว่า ถ้าปริมาณน้ำมวลน้ำไม่มากกว่าปี 2553 เนี่ยก็จะสามารถป้องกันเรื่องการน้ำเข้าท่วมในเขตพื้นที่ชุมชนย่านเศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมการ ในการที่จะดูแลทางระบายน้ำทั้งหมดนะครับซึ่งทางจังหวัดสงขลาเองก็ได้ดูในหลายๆอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นคาบสมุทรสงขลาซึ่งโครงการของกรมชลประทานเนี่ยซึ่งได้เตรียมการทั้งแก้ปัญหาภัยแล้งทั้งแก้ปัญหาภัยน้ำท่วมเนี่ยซึ่งกำลังดำเนินการเป็นไปตามแผนอยู่ ทุกโครงการเดินหน้าไปด้วยดีนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมจังหวัดสงขลาอย่างเป็นระบบทั้งหมดเข้าใจ
บุ
โอเคนะ สมาคมทีมต่างๆเอามาคุยบ้าง นะ ให้บอกว่าเราไม่ได้ทอดทิ้ง ต้องบอกเอาเชิญสมาคมมา สักรอบ